สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดให้ปังนะครับสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะครับ โดยถ้าเกิดคุณนะครับจะขอเรื่องการเงินนะก็ให้บูชานะครับ พระปัง สมาธินะครับการไปสักการะบูชาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ปานหลวงปู่มั่นนะครับพระเกจิอาจารย์ ทั้งหลายนะครับแล้วก็หรือหรือปู่ฤาษีนะครับก็จะส่งเสริมเรื่องการเงินแล้วก็บุตรบริวารด้วยนะครับ สำหรับลัคนาราศีพิจิกนะครับ ต่อมานะครับถ้าเกิดจะ เรื่องเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารหรือเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงนะครับสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะครับก็ให้ไปสักการะบูชาพระปางนาคปกนะครับ หรือเกี่ยวข้องกับ เทพทางสายพญานาคนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางสายพญานาคนะครับก็จะช่วยให้ท่านเรื่องเกี่ยวข้องกับเพื่อนหรือลูกค้านะครับ ต่อมานะครับสำหรับเรื่องการขอบ้านขอรถนะครับ หรือความมั่นคงนะครับสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะครับก็ให้ไปสักการะบูชานะครับพระปางป่าเลไลนะครับหรือพระปางปาลิไลนะครับ พระอุปคุตเถระนะครับหรือบูชาพระราหูนะหรือการมีกะลาแกะพระราหูติดตัวไว้นะครับก็จะส่งเสริมเรื่อง บ้านรถที่ดินความมั่นคงนะครับหรืออาจจะส่งเสริมเรื่องการเรียนได้ด้วยนะ สำหรับคนที่อยู่ในวัยเรียนนะครับ สำหรับ ลัคนาราศีพิจิกที่ต้องการที่จะให้มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ส่งเสริมนะครับ ก็ไปสักการะบูชาพระปางห้ามญาตินะครับ หรือ ท้าวสุรนารีนะครับหรือนะครับวีรสตรีท่านต่างๆนะ หรือการมี เสือติดตัวไว้หรือการ บูชาพระนางพญาติดตัวไว้นะครับก็จะส่งเสริมเรื่องเกี่ยวข้องกับ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับ ส่วนกรณีเรื่องการงานนะ การงานเนี่ยก็จะไป สักการะบูชานะครับ พระปังถวายเนตรนะครับหรือการไป ขอกับเสด็จพ่อรอห้าเสด็จพ่อรอเก้านะครับหรือการขอกับพระอินทร์นะครับทรงช้างเอราวัณนะครับหรือการมีพญาครุฑติดตัวหรือ หนุมานติดตัวนะครับก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องการงานนะสำหรับเรื่องโชคลาภนะโชคลาภ ลัคนาราศีพิจิกนะครับก็จะไป ขอกับ นะครับ พระปางอุ้มบาทนะครับไปสักการะบูชาพระปางอุ้มบาทพระแก้วมรกตหรือพระที่ทำจากหยกเขียวหรือกระทั่งไอไข่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ